สวัสดีครับ สมาชิกหวยลาวหวยฮานอยหวยรัฐบาลไทยทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมมีแนวทางหวยฮานอยนะครับงวดประจำวันที่ 4 กันยา 66 นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าเป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทางดูเพื่อความบันเทิงนะครับ พรุ่งนี้มีหวยลาวด้วยนะครับสำหรับวันที่ 4 วันจันทร์ที่ 4 นะครับ สำหรับหวยลาวนะครับลงไว้แล้วนะครับ วันที่ 4 นะครับ ไปดูได้เลยนะครับ เราจะยกตัวเลขของวันที่ 3 นะครับฮานอยวันที่ 3 นะครับ มาคำนวณนะครับ ทั้ง 3 นอยนะครับ นอยละ 2 สูตร เป็นสูตร 2 ตัวตรง ไปกลับบนล่างนะครับ สำหรับวันที่ 4 นะครับ ผมได้คำนวณไว้แล้วนะครับ เดี๋ยวจะคัดให้เลยนะครับ คำนวณไว้แล้วนะครับ ทั้ง 3 นอยนะครับ มาดูที่นอยพิเศษ นอยพิเศษก็จะมีนะครับ 34 43 60 06 เด่น 4 วิ่ง 6 นอยปกติ นอยปกติก็จะมีนะครับ 10 01 26 62 เด่น 0 วิ่ง 2 นอย VIP นอย VIP ก็จะมีนะครับ 39 93 59 95 เด่น 9 วิ่ง 9 ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะครับที่ผมย้ำทุกคลิปนะครับ ไม่รวมตัวเลขทุกตัวนะไปเล่นแต่ละนอยนะครับบางวันก็ออกตรงๆนะครับบางวันก็ออกสับกันนะครับ เป็นแค่แนวทางในการคำนวณตัวเลขนะครับ ดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้โชคดีทุกท่าน สวัสดีครับ